ขบวนเรานี้ขบวนแห่กฐินพระราชทานครับที่ลงมาเป็นหัวสุขมา ที่
เช็คสุขภาพนะจ๊ะมาเลยจ้า จ้า
ยกรถขยับรถ
ได้เลยค่ะ ได้เลยนะคะ
ไปเดิน เอาโบหน้าโบหน้า
ไปเลยใต้ต้นไม้
ตรงไหนตรงข้อสาม คือแรกหน้าหรือยายหรือไม่น่าเต้เลยวะ
เราไปกินแล้ว
เบี้ยไปดี ตาตรงเดี๋ยวรถไม่ตรงรถปันกับเมียไป
นั่นสิ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตยุติการทำหน้าที่นะครับโฆษกงานกฐินนะครับพระราชทานประจำปี 2567 ณ วัดพุทธภูมิไว้ ณ เท่านี้นะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ
เอาไปร้อยยางว่าหมดแล้ว ช้อนก็มีอยู่แล้วไม่ต้องเอา
ข้าวหาดใหญ่กินหมูเด้งก่อนนะกินกันนะ เอาหมูเด้งกับพ่อปลา
เกี่ยวหัว
ครับ
เข้ามาตรงนี้เลยนะคะแล้วหยิบได้เลยค่ะ
พ่อปลา ไม่มีอยู่แล้วกัน
ตัวเลยลูกกินได้เลยค่ะ ยายน้ำ
จอเนี่ย พี่ก็ไม่มีโต๊ะทำบุญแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปต่อแถวใหม่เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมดไปแล้วผมช่วย พอแจกของเองเสร็จตาลาย เลยไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนหนึ่งถ้วย ไม่ได้ยินเสียงไม่
ซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปา
เอามาตั้งไว้เสร็จแล้วก็
มาช้าหนูเข้าบอกสามหม้อหมดแล้ว
แจกเหรอ ต่อแถวก่อนนะคะ
เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้
ไม่ปีที่แล้วอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
อ๋อเหรอ
แล้วเขาบอกว่าเราจะทอดก็ทอดเองไงถึงก็เลยแจกให้มาอยู่ตรงนี้ดีเลย
เนี่ยสะดวกสบายเลย ย่าหมดแล้ว เนี่ยอะไรอ่ะ ไม่ทำไม อย่าเอาตั้งสุดท้าย
พี่อ้วนพี่อ้วน พี่อ้วนคะ
อ๋อ
ก็
<laughs>
ที่นี่เป็นประเพณี มานมนาน นี่คือวัดของพวกเราทุกคน เพียงทีละหนเชิญทุกคนชานป่าจะลึงก็คือ สวรรค์สมทบทุนเจ้าภาพ ทั้งหลายคนวันนี้มากันมากมาย แสนปลื้มใจ น้ำตา ทั่วแห่งคน ทุกคนมุ่ง ทางจากกรุง ถึง นา ชมรมชาว
นักเรียนจากโรงเรียน ศรียะลานะครับ ท่านเลขาอยู่เลขานุวัฒน์จังหวัดยะลาอำนวยการผู้อำนวยการสำนักงาน พระพุทธศาสนาจังหวัดยะลานะครับ ขอบคุณลูกๆโรงเรียนจากโรงเรียนสตรียะลานะครับวงโยธวาทิตกับขบวนของ ผ้าพระกฐินพระราชทาน เข้าไปสู่ตำรวจโรงเรียนศูนย์ฝึกตำรวจภูธรภาค 9โรงเรียนพาณิชย์ประชาพัฒนาวิทยาลัยเทคนิคยะลาโรงเรียนสตรียะลาโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลาและก็อีกหลายหลายโรงเรียนที่ไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้หมดก็ต้องขอขอบพระคุณในการบุญกุศลยิ่งใหญ่ในวันนี้ด้วยนะครับอีกสักครู่ก็จะได้เริ่มประกอบพิธีตามกำหนดการนั้นเวลา 10 นาฬิกาครับ คุณแม่สงวน และก็หน้าพระอุโบสถประกอบพิธีวงโยธวาทิตบรรเลงเพลงมหาฤกษ์นะครับ ต่อจากนั้นท่านประธานก็จะถวายความเคารพเบื้องหน้าบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โต๊ะหมู่บูชา เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายคำนับนะครับ และก็อุ้มประคองผ้ากฐินพระราชทาน ยืนตรงเบื้องหน้าบรมฉายาลักษณ์ต่อจากนั้นวงโยธวาทิตก็จะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับเมื่อถึงเวลาเพลงสรรเสริญพระบารมีบรรเลงพวกเราก็ต้อง ยืนตรงนะครับทุกท่าน ยืนตรงและท่านประธานก็จะประคองผ้าพระกฐินพระราชทานเข้ามายังในพระอุโบสถเพื่อที่จะประกอบพิธีตามลำดับขั้นตอนต่อไป อันนี้ก็จะ นำเรียนให้กับท่านสาธุชนที่มา ไม่ว่าจะที่นั่งในพระอุโบสถหรือว่าที่นั่ง รอบๆพระอุโบสถในเต็นท์นะครับในเต็นท์ ก็ ขออนุญาตสื่อสารออกไปว่าขณะนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วถึงขั้นตอนไหนพวกเราจะประนมมือถึงขั้นตอนไหนพวกเราจะได้ร่วมอนุโมทนาสำคัญมาก อย่าว่าแต่มนุษย์เราอนุโมทนาในการถวายผ้ากฐินในครั้งนี้ด้วย เทวดาทั้งหลายนะฮะเทพเทวดาทั้งหลายก็จะมาร่วมอนุโมทนา เพราะฉะนั้นขั้นตอนตรงนั้นขอให้ทุกท่านได้โปรดตั้งใจและก็อยู่ในการสำรวมอยู่ในการที่ สงบนะครับ